อานิสงส์การถวายสลากภัต ในสมัยหนึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงเสด็จไปกรุงพาราณสีในคราวนั้น บุรุษเข็ญใจพาภรรยาประกอบอาชีพตัดฟืนขายเป็นนิจเสมอมาเขาเป็นคนที่มีความเลื่อมใสศรัทธา ในพระพุทธศาสนาเป็นยิ่งนัก วันหนึ่งเขาได้ปรึกษากับภรรยาว่าเรายากจนในปัจจุบันนี้เพราะเราไม่เคยทำบุญให้ทาน ดังนั้นจึงควรที่เราจักได้ทำบุญสร้างกุศลอันจักเป็นที่พึ่งของตนในสัมปรายภพและก็ชาติหน้า ภรรยาได้ฟังดังนี้แล้วก็พลอยยินดี ต่อมาในวันหนึ่งเขาทั้งสองก็ได้พากันเข้าป่าเพื่อเก็บผักหักฟืนมาขายได้ทรัพย์ แล้วก็ได้นำไปจ่ายเป็นค่าหม้อข้าวหนึ่งใบหม้อแกงหนึ่งใบอ้อยสี่ลำกล้วยสี่ลูก นำมาจัดแจงลงในสำรับเรียบร้อยแล้วนำออกไปยังวัดเพื่อถวายเป็นสลากภัต พร้อมอุบาสกอุบาสิกาเหล่าอื่น สามีภรรยาจับสลากถูกพระภิกษุรูปหนึ่งและมีใจยินดีจึงน้อม ภัตตาหารของตนเข้าไปถวายเสร็จแล้ว ได้หลั่งน้ำทักษิโณทกให้ตกลงเหนือแผ่นปฐพี แล้วตั้งความปรารถนาว่า ด้วยผลทานทั้งนี้ข้าพเจ้าเกิดในภพใดๆขึ้นชื่อว่า ความยากจนเข็ญใจไร้ทรัพย์เหมือนดังในชาตินี้โปรดอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งสองเลย ขอให้ข้าพเจ้าทั้งสองเป็นผู้มั่งคั่งสมบูรณ์เพียบพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติและมีฤทธิ์เดชมาก ในภพภายภาคหน้าโน้นเถิดดังนี้ ครั้นสองสามีภรรยานั้นอยู่พอสมควรแก่อายุไขแล้วก็ดับชีพวายชนไปตามสภาพของสังขาร ด้วยอานิสงส์แห่งสลากภัต จึงได้ไปเกิดเป็นเทพบุตร เทพธิดาในดาวดึงส์สวรรค์ เสวยสมบัติทิพย์อยู่ในวิมานทองอันผุดผ่องโสภาตระการตาเป็นยิ่งนัก พร้อมพรั่งไปด้วยแสนสุรางนางเทพอัปสรห้อมล้อมเป็นบริวาร มีนามบรรหารว่าสลากภัตเทพบุตรเทพธิดา กาลังกัตวาครั้นจุติเลื่อนจากสวรรค์แล้วก็ได้ลงมาเกิดเป็นกษัตริย์ในเมืองพาราณสี มีพระนามว่าพระเจ้าสัทธาดิต เสวยราชสมบัติอยู่ 84,000 ปีครั้นเบื่อหน่าย จึงเสด็จออกบรรพชาครั้นสูญสิ้นชีวาลงแล้วก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลกและต่อมา ได้มาอุบัติเป็นพระตถาคตของเรานั่นเองนี่คืออานิสงส์แห่งการถวายสลากภัต นับว่ายิ่งใหญ่ไพศาลยิ่งนัก สามารถอำนวยสุขสวัสดิ์แก่ผู้บำเพ็ญทั้งชาติมนุษย์และสวรรค์ ในที่สุดถึงความเป็นพระพุทธเจ้าได้ เมื่อท่านพุทธศาสนิกชนได้ทราบชัดในอานิสงส์ ดังที่แสดงมานี้จงมีจิตผ่องแผ้วยินดีในกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติของตนของตนเถิด อานิสงส์แห่ง บุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญ ในแต่ละครั้งหรือว่าครั้งนี้ก็ตามก็จักตามอำนวยผลให้ท่านทั้งหลาย ได้รับความสุขทั้งในปัจจุบันและสัมปรายภพโดยไม่ต้องสงสัย